เอาล่ะนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน map Wacky Wizards นะครับทุกคน แล้ววันนี้ครับก็มีอัปเดตมาใหม่ทุกคน เป็นอัปเดตแบบวันนี้ก็เป็นวันปาร์ตี้ใช่ไหม ใช่ แล้ววันนี้ครับก็เป็นอัปเดต Pool Party นั่นเอง หรือว่าปาร์ตี้สระน้ำนั่นเองนะทุกคน แล้ววันนี้ครับก็มีไอเทมมาใหม่ทุกคนเป็นไอเทมแว่นนั่นเองนะ ซึ่งมันอาจอยู่ตรงใกล้ตรงนี้เลยนะ ใช่ มันเหมือนเป็นอัปเดตมาใหม่ทุกคน แล้วก็มีแว่นไอเทมเข้ามาด้วยนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาไอเทมแว่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเค ไปเลยดีกว่านะครับทุกคน ไปละ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะใช้ยาสูตรบิน เราจะบินไปดูเลยว่าดูซิว่ามันน่าจะอยู่อัปเดตแถวนี้นะทุกคน ดูนะ นี่ไง เจอแล้วนะครับ นี่คือปาร์ตี้สระน้ำเองนะทุกคน แล้วก็จะมีพ่อมดนอนแบบนอนอยู่ด้วยนะ โอ้โห รู้สึกเป็นวันปาร์ตี้ซะด้วยนะฮะ โอ้โห แหลกแหลกแหลกนะครับ โอ้โห มีแม่มดด้วยนะฮะ แล้วมีพ่อมดด้วย แล้วก็มีกอบลินด้วยนะฮะ โอ้โห มีน้ำปั่นด้วย มีที่ปั่นด้วย โอ้โห รู้สึกว่าจะสดชื่นกัน หรือว่าจะกินน้ำปั่นกันแน่เลย โอ้โห โอ้โห บรรยากาศนี่ก็ดูดีนะ น่าอยากจะมาเล่นน้ำมากเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้ครับก็มีภารกิจที่เราต้องทำนะครับ โอเค แล้ววันนี้เราต้องหาไอเทมนะครับ ก็คือเราต้องทำภารกิจของพ่อมดก่อนนะครับ โอเค รู้สึกว่าเรากอบลินเนี่ยเขาต้องการ DNA นะ โอเค เดี๋ยวเราไปถามกอบลินก่อนว่าต้องการอะไร เขาต้องการ orange แล้วก็สูตรมนุษย์นะ โอ้ DNA เลย โอ้โห มันต้องใช้ DNA ผสมมาทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไป DNA ผสมก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเอา DNA ของเรามาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปผสมไปเลยนะครับ รู้สึกว่าส้มกับน่าจะ DNA นะ ใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่เข้าไปเลยเนาะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้น้ำปั่นของกอบลินแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขากินเลยนะครับ เอ้ย เอ้ย จมน้ำ โอ้ จมน้ำ เอ้ย อ่ะ โอเค ปั่นเข้าไปเลย ได้น้ำมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปให้แม่มดเลยนะฮะ แม่มด น้ำเสร็จแล้วนะครับ เอาไปเลย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้ไอเทมแว่นมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปวาร์ปกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไปจุดเดิม โอเค ตอนนี้เรามาจุดเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขอลบ DNA ไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลยนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะผสมเข้าไปเลยนะครับ จะเป็นยังไงทุกคน โอเค ดูจะกลายเป็นอะไร โอ้ ทุกคน ตอนนี้เราได้กลายเป็นน้ำปั่นนะฮะ เอ้ย ทุกคน ตอนนี้เราได้กลายเป็นน้ำปั่นนะฮะ ว้าว น้ำปั่นนะทุกคน โอ้โห นะฮะ เราได้กลายเป็นน้ำปั่นไปแล้วนะฮะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวเราเอาสมองใส่เข้าไปเลยจะเป็นยังไงทุกคนนะ โอเค สมองผสมเข้าไปได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ มา โอ้โหหน้ามืดเลยทุกคนสมองเบลอเลยนะครับโอ้โหเบลอเลยตอนนี้นะครับ รู้สึกว่ามุมมองของเราเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศนี้รู้สึกว่าเราน่าจะใส่แว่นนะทุกคนโอ้โหเจ๋งดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับภาพก็เลยมืดไปเลยนะเหมือนเราเบลอเฉยอะทุกคนนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาหูผสมเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลยนะจะเป็นยังไงนะทุกคนมา โอเคลองชิมเข้าเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เฮ้ยทุกคนตอนนี้ครับเราได้กลายเป็นครีมทาแดดนะทุกคนโอ้โหครีมทาแดดนะครับทุกคนโอ้โห โอ้ตอนนี้ดูดิเวลาเดินใช่ไหม ดูโคตรตลกเลยทุกคนนะสำหรับครีมทาแดดของเรานะครับกินกันไอ้ครีมกันแดดใช่ไหมทุกคนครีมกันแดดนะฮะพูดผิดนะทุกคนน่าจะเป็นครีมกันแดดนะครับ ครีมกันแดดก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนโหดูท่าเดินนี่โคตรตลกเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าเลยจะเป็นยังไงนะทุกคนมา โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมไปเลยดีกว่านะครับ โอเคมันจะได้อะไรนะครับเฮ้ยทุกคน เราได้กลายเป็นอะไรอยู่ตรงแขนก็ไม่รู้นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน โอเคนะตอนนี้เราได้กลายเป็น มีส้มๆมันอยู่ตรงแขนนะทุกคนใช่มันเป็นก้อนส้มๆอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อาจจะเป็นที่ว่ายน้ำนะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับโอเคนะครับฮะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอา ปลาผสมเข้าไปด้วยจะเป็นยังไงนะทุกคน ปลาผสมได้ทุกคนเรามาลองชิมไปเลยดีกว่านะครับมา โอเคมันได้อะไรเฮ้ย ยางเป็ด <laughs> ตอนนี้เราได้กลายเป็นยางเป็ดไปแล้วนะทุกคนโอ้โหอ๋อรู้สึกว่าจะเป็นยางที่เอาไว้สำหรับว่ายน้ำเล่นใช่ไหมโอ้โหนะครับโอเคนะครับโอ้โห เนี่ยครับ มันเป็นที่เอาไว้สำหรับว่ายน้ำเล่นนะฮะโหดีเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาปืนนะครับผสมเข้าไปเลยนะจะเป็นยังไงนะทุกคน มาปืนผสมได้ทุกคนเรามาลองชิมไปเลยนะครับเป็นปืนฉีดน้ำนะทุกคน นะ นี่นะครับปืนฉีดน้ำ นี่นะปืนฉีดน้ำครับเอาไว้เล่นสงกรานต์นะเล่นน้ำกันนะ แล้วก็ฉีดได้ทุกคนเอาไว้เล่นน้ำกับคนได้นะสำหรับปาร์ตี้สระน้ำของเรานะฮะก็จะมีปืนฉีดน้ำประมาณนี้ทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เลยผสมเข้าไปเลยนะครับจะเป็นยังไงนะทุกคน ผสมได้ทุกคนเรามาลองชิมไปเลยดีกว่านะครับ โอเคนะมันจะกลายเป็นอะไรเฮ้ย เราได้ใส่แว่นตาสีแดงนะ <laughs> แว่นกันแดดนะทุกคนโอ้โห พอดีว่าอยากจะใส่แว่นเท่ๆเลยทำไมแว่นมันใหญ่จังนะฮะ โอ้โหเวลาใส่แว่นนะมันไม่ตรงตาเลย โอ้โหนะครับทุกคนนะฮะโหแว่นนี้เวลาใส่ก็แว่นก็ใหญ่นะทุกคนแต่เหมือนว่ามันใส่ไม่ตรงตาเลยทุกคนโอ้โหแปลกเหมือนกันนะเนี่ยนะครับโอ้ก็เท่เหมือนกันนะเท่ดีนะครับทุกคน ฮะแว่นกันแดดของเรานะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอานกผสมเข้าไปเลยนะครับทุกคนจะเป็นยังไงนะทุกคน มาเรามาลองชิมไปเลยดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคอุ้ยอุ้ยโอ้โห ลอยได้นะทุกคนตอนนี้โอ้โหเราลอยไปนู่นเป็นยานอวกาศเลยเอ้ยอ๋อเราถือร่มทุกคน เอ้ยเท่ว่ะ เราสามารถถือร่มได้ทุกคนโอ้โหโคตรแจ๋วเลยนะฮะ โหมีไอเทมแบบผสมแล้วก็จะกลายเป็นร่มไปเลยนะโหโอเคนะครับมันลอยได้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะร่วงลงมานะฮะโอเคนะครับโหร่มใหญ่จังนะฮะ โอ้โหนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาแว่นผสมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำผึ้งผสมเข้าไปเลยจะเป็นยังไงนะทุกคนมา ผสมได้นะทุกคนลองมาลองชิมไปเลยดีกว่านะครับ โอเคเฮ้ย เราได้กลายเป็นผึ้งใส่แว่นกันแดดนะฮะโอ้โหเท่เหมือนกันเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นผึ้งด้วยนะครับโคตรเท่เลยนะฮะผมเนี่ยได้กลายเป็นผึ้งใส่แว่นกันแดดนะฮะตอนนี้โอ้โหโคตรอย่างแจ๋วอย่างเท่ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านู้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำดีกว่านะทุกคนโอเคไปละบ๊ายบาย นี่เล่นน้ำดีกว่านะครับโอ้โหเป็นปาร์ตี้ด้วยนะฮะปาร์ตี้สระน้ำมาทุกคนว้าวโอเคไปแล้วนะทุกคนบายเล่นน้ำดีกว่าแล้ว